ยินดีต้อนรับนะ
น้ำขิงนะวันนี้มีเมนูพิเศษอะไรบ้างเนี่ย
เรามีซากุระมิโกะที่กำลังสดอยู่เลยเหรอนะ
งั้นขอเป็นมิโกะแล้วกันนะ
ได้เลย อ่ะได้ละ
อะไรวะเนี่ย อย่านะอย่าอย่ากินชาด้วย
ง่ำเข้าให้เออ
ฮะอะไรวะเนี่ย
เอ้าเอ้ย ทำไม
จะกลายเป็นซูชิไปซะแล้ว ฉันบอกแล้วว่าอย่ากะแดกเฮ้ย
ยินดีต้อนรับนะ
น้ำขิงนะเห็นว่าเมนูรอบนี้น่าสนใจนี่
หมายถึงจะนี่ใช่ไหม
อย่างนี้นี่เองแฟนเนื้อชุ่มฉ่ำติดมันเลยสิงั้นไม่เกรงใจแล้ว
อย่าอย่าไปรอ
มาก็ให้อ่ะเอ้าเฮ้ย
เธอก็เป็นเหมือนกันเลย ไม่น่าเลย
ยินดีต้อนรับนะยิ้มสวยไว้ก่อนฮะที่เหลือก็เอาไปทำซูชิ
ที่เหลือก็เอาไปทำซูชิ
ป้าน่ากินสุดป้าน่ากินสุด
อ่าท่านี้ก็น่าจะครบแล้วละแต่กลัวครบไม่ได้ถ้างั้นฉันด้วยแล้วกันไป เราไปเป็นด้วยกันเถอะนะเฮ้ย
กู
ซูชิ น่ากินจริงๆเลยโดยเฉพาะป้าเนี่ย
holoshushi เปิดให้จองแล้วนะครับ
ไม่รู้จะมีที่ไทยหรือเปล่าต้องมากินที่ญี่ปุ่น
โอ้ยเวรกรรม